ผู้ปฏิบัติธรรม ต้องมีศีลบริสุทธิ์เท่านั้น ถึงจะบรรลุธรรมได้ จริงไหม <laughs> อันนี้ก็ยังไงก็มาถึงศีลแล้วก็จะให้มุมมองแก่ผู้ปฏิบัติธรรมอีกว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันต้องมีศีลบริสุทธิ์จริงๆเหรอหรือว่าจะต้องลดมดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม หรือว่าไม่ต้องไปคำนึงเรื่องนี้เลยไม่ต้องมีศีลบริสุทธิ์หรอก ไม่ต้องทำศีลเนี่ยปฏิบัติธรรมเอาดูลมหายใจอย่างเดียวก็พออะไรเงี้ยใช่ไหมนะ มาดู พุทธพจน์หรือว่ามีสูตรที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือพรหมจรรย์นี้ไม่ทำไปเพื่อลาภสักการะ เพื่อมีคนมาสรรเสริญหรือคนมานับถือ ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความรู้สึกแห่งศีล ไม่ใช่ไปเพื่อความ ตั้งมั่นของสมาธิ หรือเพื่อญาณทัศนะ